สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง guyuptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารีวิว เล้าของบางกอกแอร์เวย์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินทางด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์หรือมีบัตรของ Priority ก็สามารถเข้าไปใช้เล้าด้านในได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศภายในเล้าจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยจ้ะ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นติ่มซำนะครับ แล้วก็พวกเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ และช่วงที่มีสถานการณ์โควิดนะครับ เขาก็จะมีเป็นลักษณะของเมนูให้เราเลือก ตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องสัมผัสแล้วก็ไม่ต้องตักเอง นะฮะ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นเบเกอรี่ให้เราหยิบ นะครับ และนี่ก็เป็นอาหาร ภายใน Blue Ribbon Lounge นะครับ นี่ ก็จะเป็นลักษณะของอาหารที่ เราสั่งจาก ออเดอร์นะฮะ เข้ามาเสิร์ฟให้ร้อนๆนะครับ ก็จะมีอย่างอื่นอีกนะครับ แต่ที่ผมสั่งมาก็จะเป็น เกี๊ยวกุ้งนะครับ แล้วก็ บะหมี่เป็ดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นคาปูชิโน่ร้อนนะครับ แล้วก็ติ่มซำนะฮะ เขาก็จะ ช่วงนี้เขาจะจัดให้เป็นแบบว่าเป็นเซตถาดแบบนี้เลย เมื่อก่อนนี้คือเขาจะให้เราไปตักตรงหน้าเคาน์เตอร์ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือด้วย สถานการณ์โควิดนะครับ เขาก็จะ แนะนำให้เรา ชี้เอาตรงป้ายทีวีที่มันเป็นเมนูนะครับ แล้วเขาก็จะ ทำให้แล้วก็จะ ใส่ถาดมาให้แล้วให้เราไปยกนะครับ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับบางกอกแอร์เวย์เรานะครับจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือ Boutique Lounge นะครับบางกอกแอร์เวย์ Boutique Lounge จะเป็นสำหรับผู้เดินทางปกตินะครับที่ใช้ซื้อตั๋วของบางกอกแอร์เวย์นะฮะก็จะไปใช้อีกด้านหนึ่ง ส่วนที่พี่กายพามาชมเนี่ยก็จะเป็นของ Blue Ribbon นะครับก็จะเป็นผู้ที่มีเป็นสมาชิกที่มีบัตรทองของ บางกอกแอร์เวย์หรือไม่ก็ มีบัตรของ Priority นะครับที่สามารถ เข้ามาใช้ในโซนนี้ได้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบางกอกแอร์เวย์เลานะครับทั้ง 2 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Blue Ribbon หรือเป็น Boutique Lounge นะครับอย่างที่พาไปให้ชมมานะครับก็ถือว่าเพื่อนๆสามารถมาใช้กันได้นะครับถ้าเกิดว่า เดินทางด้วยบางกอกแอร์เวย์นะครับก็จะใช้ในโซนของ Boutique Lounge แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีบัตรสมาชิกนะครับหรือมี Priority ก็สามารถมาใช้ในส่วนของ Blue Ribbon เราได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะในส่วนนี้ ท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง guyuptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ